สนับสนุนช่วงข่าวโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันกรกนกเตมิเจต หญิงชาวอเมริกันวัย 56 ปีค่ะ ได้ทิ้งลูกสุนัขนะคะวัยเพียงแค่ 2 สัปดาห์ ลงในชักโครกที่สนามบินค่ะ หลังจากที่เธอนะคะ พยายามจะนำลูกสุนัขขึ้นเครื่องบินโดยใส่ไว้ในกระเป๋าถือ แต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่จับได้
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา ว่าทางด้านตำรวจเนบราสกา สหรัฐอเมริกาได้จับกุมนางซินเทียแอนเดอร์สันวัย 56 ปี ชาวเมืองเอสวอเตอร์ รัฐฟลอริดา ในข้อหากระทำทารุณกรรมต่อสัตว์ ที่ท่าอากาศยานภูมิภาคเนบราสกากลางเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา จากการที่เธอจับลูกสุนัขพันธุ์โดเบอร์แมนวัย 2 สัปดาห์ใส่ชักโครกที่สนามบินแล้วกดทิ้ง หลังจากเจ้าหน้าที่ปฏิเสธไม่ยอมให้เธอนำมันขึ้นเครื่อง เจ้าหน้าที่สนามบินได้เปิดเผยว่านางซินเทียเดินทางมายังสนามบินพร้อมกับลูกสุนัข 5 ตัว เมื่อวันพฤหัสบดี ในจำนวนนั้นเป็นสุนัขพันธุ์เล็ก 2 ตัวอยู่ในกล่อง และลูกสุนัขอีก 3 ตัว ซึ่งตามระเบียบการบินของสหรัฐ ลูกสุนัขที่จะนำขึ้นเครื่องได้ต้องมีอายุ 8 สัปดาห์ขึ้นไป แต่ลูกสุนัขทั้ง 3 ตัวมีอายุต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด โดยพวกมันยังไม่ลืมตาด้วยซ้ำ นางเอนเดอร์สันจึงเดินทางกลับไปและนำลูกสุนัข 2 ตัวไปฝากไว้กับพ่อกับแม่ของเธอ ที่อาศัยอยู่ทางตะวันตกของเนบราสกา ก่อนจะกลับมาอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น และพยายามนำสุนัขในกรง2ตัวขึ้นเครื่อง ขณะที่แอบซ่อนลูกสุนัขอีกตัวไว้ในกระเป๋าถือ แต่ความพยายามของเธอก็ไม่สำเร็จเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจพบ เธอจึงนำลูกสุนัขดังกล่าว ทิ้งลงในชักโครกที่ห้องน้ำในสนามบิน กดน้ำทิ้งและเดินกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนพยานซึ่งเข้าห้องน้ำต่อจากเธอ จะเห็นจึงแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าพบศพลูกสุนัขในชักโครก จากการชันสูตรศพโดย Humane Society องค์กรคุ้มครองสัตว์ของสหรัฐ ได้ระบุว่าลูกสุนัขเสียชีวิตจากการจมน้ำ เนื่องจากพบน้ำจำนวนมากในปอดของมัน โดยขณะนี้สุนัขในกรงทั้งสองตัวที่นางแอนเดอร์สันนำมาด้วยอยู่ในความดูแลขององค์กร
ค่ะและสำหรับประเด็นข่าวนี้นะคะสามเณรเอกชัยเมรีจะมีข้อคิดและคติธรรมอย่างไรไปติดตามรับฟังกับสามเณรกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ชีวิตทุกชีวิตเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นการทำลายชีวิตถือว่าเป็นการทำลายสิ่งที่มีคุณค่าไป และสิ่งที่มีคุณค่าเหล่านั้นจะยังคุณค่าให้เกิดขึ้นก็เพราะว่าเรารู้จักรักษาเจริญธรรม
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรนะคะสำหรับข้อคิดดีๆค่ะและสำหรับตอนนี้เวลาของทันข่าวทันธรรมได้หมดลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-675-7134